โครงการ Quinn สุขุมวิท 101 เราได้ที่มานานละผมว่าไม่น้อยกว่า 5 ปี จริงๆที่ดินเนี่ยมันเป็นที่ดินไซส์ค่อนข้างสวย แล้วก็อยู่บนทำเลสุขุมวิทที่ติดสถานีรถไฟฟ้า BTS ด้วย ตอนนั้นด้วยนโยบายของบริษัทเราทำทีละโครงการ อันนี้พอจบไอ้โครงการควินรัชดา 17 ก็เริ่มลงมือทำตัว Quinn สุขุมวิท 101 จริงๆก็ พัฒนาในส่วนของตัวรูปแบบตัว conceptual design มาเรื่อยๆนะครับจน 2 ปีที่แล้วก็ได้เปิดขาย ที่ดินผืนนี้เนี่ยเป็นที่ดินที่ อยู่บนถนนสุขุมวิทและติด BTS ทำให้ราคาที่ดินเนี่ยค่อนข้างส่งผลต่อการตั้งราคาขาย นะครับตอนนั้นเราก็มาเลือกกันอยู่ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยรูปแบบโครงการเราจะทำโครงการลักษณะไหน จากที่เราทำโครงการเดิม ปรากฏว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าพักอาศัยเป็นหลัก เพราะงั้นเนี่ยเราก็เริ่มต้นที่ยูนิตที่ขนาดใหญ่เป็นหลัก ก็เริ่มต้นที่ยูนิตที่ 35 ตารางเมตร พอเริ่มต้นที่ยูนิตที่ 35 ตารางเมตรเนี่ยแน่นอนว่าแพ็กเกจมันไม่เล็กแล้วนะสำหรับการแข่งขัน ในปัจจุบัน เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราทำเป็นของดีไปเลย เป็น luxury คอนโดที่ติดรถไฟฟ้าไปเลย ราคามันก็จะสะท้อนตัวต้นทุนของราคาที่ดิน แล้วก็สะท้อนตัวต้นทุนของตัวต้นทุนค่าก่อสร้างราคาตึก เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อลูกค้าเข้ามาดู material แล้วดูทำเลที่ตั้งแล้ว ถ้าเทียบกับ Luxury Condo ที่ติดรถไฟฟ้าเนี่ย ผมว่าไม่แพง ดูจากบริเวณข้างๆเนี่ยมันก็มีคอนโดหลาย ๆ แบบหลาย ๆ ลักษณะเป็นทางเลือกให้แก่ลูกค้า เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็เป็นโอกาสดีที่ลูกค้าสามารถเลือกซื้อหรือว่าเลือกหาคอนโดได้ในปัจจุบัน